กำลังเปิดนะครับ มีชุดผู้ไทย โอ้ อย่างงามเลยเนาะ ชุดนี้เคยเห็นอ้ายใส่อยู่แม่นบ่ ชุดผู้ไทยครับ มีชุดชนเผ่านะครับ ร้านกำลังสิ เขากำลังสิตกแต่งใหม่ พอดีน้ำมาท่วม อันนี้กำลังสิบูรณาการใหม่ กำลังสร้างขึ้นใหม่ เสื้อผ้ามีเพียบเลยครับ นครพนมนะครับ มาเลือกดูเลือกหาได้ หลังจากน้ำลด อันเที่ยวแรกก็พากันเอาอันนี้ละ เอาหินขึ้น โอ้ หินกลิ้งหายไปหลายอยู่ ช่วงน้ำขึ้น ขึ้นมาถึงนี่นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะขึ้นสูงมากเลย 376A กำลังเข้าสู่สภาวะปกติ